เวทีประชันมัดกล้ามที่เมืองพัทยาในรายการ Thailand Muscle and Physique Championship ซึ่งสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทย จัดแข่งเป็นรายการแรกในยุค New Normal ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เป็นไปอย่างราบรื่น หลังจากนี้ก็เตรียมเดินหน้าจัด สอง รายการใหญ่ที่เลื่อนมาจากต้นปี ก็คือการแข่งขันกีฬาเพาะกายชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย มิสเตอร์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ สังเวียนเฟ้นหานักกีฬาหน้าใหม่ติดทีมชาติไทยในเดือนสิงหาคม และต่อด้วยกีฬาผู้สูงอายุ Thailand Master Games ในเดือนกันยายน ซึ่งเพาะกายถูกบรรจุเป็นหนึ่งในชนิดกีฬาที่เปิดโอกาสให้นักกล้ามอายุ ยี่สิบเก้า ปีขึ้นไปเข้าร่วมแข่งขัน
จากนี้ไปนะครับในเดือนสิงหาคมเนี่ยสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทยก็จะมีการจัดการแข่งขันรายการเพาะกายชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยรายการ มิสเตอร์ไทยแลนด์นะครับซึ่งในปีนี้เราก็เลื่อนจากเดือนเมษายนมาเป็นสิงหาคมนะครับก็จะมีการแข่งขันซึ่งปีนี้เนี่ยถือว่า มี ค่ายสมาชิกนะครับส่งนักกีฬาเข้ามาร่วมแข่งขันเนี่ยก็มากพอสมควรนะครับอันนี้ก็ ยี่สิบหก รุ่นการแข่งขันซึ่งเราเตรียมจัดการแข่งขันไว้นักกีฬาที่เราการแข่งขันเนี่ยก็ อย่างที่เราได้เคยกราบเรียนนะครับว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะเตรียมตัวเข้าสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติในอนาคตดังนั้นเนี่ยการแข่งขันชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยเนี่ยก็เป็นไฮไลท์สำคัญของการแข่งขันกีฬาเพาะกายของสมาคมเป็นประการประจำปีและหลังจากนั้นเนี่ยในเดือนกันยายนนะครับวันที่ สิบสามถึงยี่สิบ กันยายนเนี่ย จะมีมหกรรมกีฬา Thailand Open Master Game ซึ่งกีฬาเพาะกายเนี่ยเป็นหนึ่งใน สิบสี่ ชนิดกีฬาที่มีการจัดการแข่งขันขึ้นในในครั้งนี้นะครับก็อยากเชิญชวนนะครับท่านที่ชม ติดตามข่าวทาง เอ็น บี ที นะครับได้ ติดตามความเคลื่อนไหวของกีฬาเพาะกายนะครับแล้วฝากกีฬาเพาะกายไว้กับท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับ
สำหรับการแข่งขัน Thailand Muscle and Physique Championship ที่เมืองพัทยาวันนี้ชิงชัยเป็นวันสุดท้าย โดยรอบชิงชนะเลิศทั้งหมด แปด รุ่นกำลังแข่งขันอยู่ในขณะนี้ นิวัฒน์ สุริยะถ่ายภาพ นิติพันธ์สมบุตรรายงานครับ